ครับวันนี้ก็มายิงปลาเหมือนเดิมนะครับ ไม้เก่า ตะกี้เห็นไอ้คางแดงลอยอยู่ที่ตัวนะตรงนี้ ใกล้ๆบัวเนี่ยใกล้ใบบัวเนี่ย ตะกี้มายืนมองดูเมื่อวานไม่ได้มายิงนะตรงนี้ ยิงอยู่นู่น แท่นวางอยู่นู่น อันนี้คางแดง ตัวโตอยู่ครับ ไซส์ประมาณสัก ครึ่งโลน่าจะครึ่งโล วันนี้ก็มากับปืนช่างอุทัยเนาะ เปลี่ยนมั่งครับ เดี๋ยวปืนมันงอนกันเนาะ ก็แบ่งกันมาออกงานกันบ้าง อันนี้ก็เหมือนจะ น้ำเหมือนจะมัวมัว น้ำดำๆมัวมัวไงไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลงานหรือเปล่าวันนี้ ยิ่งดูยิ่งลายตา แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ มันนิ่งนะวันนี้นิ่งมาก มัน ไม่แน่ครับมันเหมือนมันป่า ใจเย็นครับไม่รีบไม่ร้อน แดดมันไม่แจ่มอ่ะแดดมันออกแบบ แดดออกอื้อๆลายตาด้วย กระซุ้มที่ทำไว้เมื่อวานที่ยิงเมื่อวาน อยู่นู่นนะครับ เห็นอยู่ หางง่ามปลายนิ้ว งั้นรอสัก2 วันนะค่อยขึ้นไปยิง มันบ่อยแต่มันไม่เข้าครับ ทำเหนื่อยเลยตรงนั้น ตรงนี้ก็มีอยู่ 3-4 กระซุ้ม เดี๋ยวไงเราขึ้นกระซุ้มดูก่อนครับ อาจจะได้ยิงเนาะ ครับผมนี่ก็ยิงแล้วตัวแรก ขึ้นป้อมยิงนะครับ เนี่ยเอาไป ไวๆไวๆอยู่ ดึงไม่ขึ้นอีกแล้ว ใส่ต้องลงตัวไม่โตครับรุ่น4 นิ้ว รุ่นประมาณนี้ หารุ่นประมาณนี้ ลอยขึ้นมาให้ยิงตรงนี้นะ เห็นไหมเอ่ย นี่ตรงนี้ ไม่ค่อย ตรงนี้ไม่ค่อยลอยครับลอยตรงนู้นพอลอยอยู่แต่ไม่มีกระซุ้ม ตรงนู้น อันนี้ตัวแรก อันนี้ขึ้นมาเพิ่งได้ยิงนะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ น้ำมันมัวๆเลยครับมันเลยไม่ค่อยขึ้นนะปลา เดี๋ยวดูตัวต่อไปครับ ครับตอนนี้ก็ได้2แต้มแล้วนะ นี่ตัวหนึ่ง อันนี้อยู่แต่อีตัวนี้สิ ตัวเล็ก ผมดึงแรง ดึงเมื่อกี้ดึงกะขี้เกียจลงน้ำ กะดึงให้ขึ้นไม่รู้ว่ามันจะขาดไม่ขาดมันนิ่งไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าเนื้อปลามันจะขาดหรือเปล่าแต่ตัวนี้ยังอยู่ แล้วก็ยิงผิดตรงนี้ตูมนึง ใกล้ๆยิงไม่ค่อยโดน ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ ครับผม ตะกี้กำลังจะลงนะครับ ยิงไปอีกทีนึง ตรงนี้นะฮะ ไม่โตครับรุ่น4 นิ้วเท่านั้นเลยปลา ตัวโตลอยลึกมากแล้วก็มันว่ายไปเรื่อยครับไม่มันไม่นิ่ง มันไปเรื่อย ผมกะว่าจะไปนั่งกับซุ้มนู้นอะ สามงามนู้น เปลี่ยนที่นั่งมาครับ นี่ตัวมันน้อย ครับเดี๋ยวลงไปเอาปลาก่อนนะครับ ยังไงจะถ่ายให้ดูอีกที ครับผมสรุปแล้ว ได้3ตัวครับอยู่ไม่ไหวร้อน ร้อนมากรุ่น4 นิ้ว ร้อนนะ กลับมาตั้งนานแล้ว นั่งได้ประมาณสัก ไม่พอชั่วโมงครับปลาก็ลอยดีนะแต่มันร้อนมาก อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวเอาปลาไปแช่ ปลาพวงครับ โอ้ย บ๊ายบาย